กรณีที่บอร์ด control ของตู้ master พังนะครับ ตู้นี้นะครับ กรณีที่ขึ้น ยู สี่ นะครับ แล้วเราตรวจ Error Code นะครับ ดูว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันเสียแน่นอนเนี่ยนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้ไปก่อนเนี่ย เราจำเป็นจะต้องย้ายตัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ตรงนี้นะครับ ที่เป็นของตู้ master นะครับ ไปไว้ที่ตู้ slave ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องมาต่อตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีก็หลากหลายนะครับ จะดึงจากตัวตู้ master มาก็ได้ หรือจะต่อสายเพิ่มณจุดนี้นะครับ พ่วงไปก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ จุดนี้นะครับ เราต้องตัดวงจรนะครับ ก็คือตัด คิว หนึ่ง คิว สอง ตรงนี้นะครับปลดออกนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราไป off breaker ก่อนนะครับเซตนี้เป็นเบรกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ off breaker ทั้งสองตู้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการปลด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปลดชุดนี้นะครับ แล้วก็ปลด คิว หนึ่ง คิว สอง จากตู้ master ด้วยนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ผมก็จะดึงออกมาเลยนะครับ ทั้งเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ คิว หนึ่ง คิว สอง อันนี้ผมสาธิตนะครับ เป็นปลดวงจรแค่อันเดียวพอ ให้สองตู้นี้นะครับ ที่เป็นตู้ master กับตู้ slave เนี่ยนะครับ วงจร คิว หนึ่ง คิว สอง ไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ทีนี้ก็หาวิธีการนะครับ โดยการต่อสาย เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ตรงนี้นะครับ จะเป็นสายที่แยกก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าสายตู้ด้านข้างยาวก็ลากมาก็ได้นะครับ ก็ต่อใช้งานนะครับ ชั่วคราวนะครับ ก็เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับอันนี้เป็นสายที่ผมตัดแยกมานะครับ ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ที่ต่อเข้ากับตัวตู้ของ slave นะครับ ซึ่งเราจะกำหนดให้ตัวนี้เป็น master แล้วก็ใช้งานได้ก่อนนะครับ ส่วนปลายสายนะครับ ผมก็จะเอามาต่อกับตัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ที่ไปหาตัว fan coil นะครับ ก็ต่อด้วยกันทั้งสองเส้นเลยนะครับ ทีนี้หน้างานจริงเนี่ยนะครับ จะต้องต่อให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแค่ชุดสาธิตนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอยากจะให้พี่ๆเห็นก่อนนะครับ ว่าผมพ่วงจากตู้ slave นะครับ ต่อเข้ากับตัวของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ชุดนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ที่เป็นตัว in แบบนี้นะครับ เพื่อสาธิตให้ดูนะครับ เท่านี้เลยนะครับ จากนั้นจะสังเกตเห็นว่าตัววงจรเนี่ยถูกตัดกันแล้วนะครับ ถ้าอยากจะ control control ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสาย control นะครับ ก็ต้องย้ายสาย control ชุดนี้นะครับ มาต่อเข้ากับตัวพอร์ต เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ที่อยู่ตรงคู่กลางตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ control สามารถใช้งานได้ จากนั้นนะครับไป on breaker นะครับ นี่เบรกเกอร์นะครับ ก็ทำการ on breaker ขึ้นนะครับ เฉพาะตัวที่เราใช้งานนะครับ ก็คือ ซี ดี ยู สอง นะครับ ส่วน ซี ดี ยู หนึ่ง ที่ตู้ control เสียเนี่ย อันนี้ก็ off ไว้ก่อนนะครับ ก็หา tag หาป้ายอะไรมาติดให้เรียบร้อยนะครับ on แค่ตัวเดียวพอ จากนั้นมาดูที่หน้าเครื่องนะครับ ตัว เซเว่น segment นะครับ ก็จะมีไฟ ศูนย์ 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 กระพริบขึ้นมานะครับ แล้วก็หน้างานนะครับ อันนี้เป็นสาย ชั่วคราวนะครับ ที่ต่อกับตัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะต่อไปหาตัวของ fan coil นะครับ หลังจากที่ เซเว่น segment นะครับ มีไฟกระพริบ ศูนย์ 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 ขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่เรา on breaker ขึ้นมานะครับ นี่ on ตัวเดียวนะครับ ตู้ข้างๆอันนี้ผมไม่ได้ on ขึ้นมานะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับก็ต้องกด บี เอส สาม นะครับ ให้ได้ยินเสียงตัวรีเลย์นะครับ กด บี เอส สาม ค้างไว้นะครับ ให้ได้ยินเสียงรีเลย์สองแท็กนะครับ จากนั้นนะครับ ไฟ ศูนย์ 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 ก็จะติดขึ้นที่หน้าจอนะครับ ก็รอจนกว่าไฟตัวนี้จะดับลงนะครับ โอเคครับ ไฟดับลงแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาเช็คดูว่าตู้นี้เป็นตู้ master หรือยังนะครับ บี เอส หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ โหมด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โชว์เป็นเลขศูนย์นะครับ ก็กดออกได้เลยนะครับ กรณีที่ไฟไม่ดับลงนะครับ หรือว่าไฟกระพริบค้างเนี่ย ท่านต้องไปตรวจสอบนะครับ ว่าสายตรงนี้ได้ต่อถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตัว คิว หนึ่ง คิว สอง ได้ปลดออกจากตู้ master หรือเปล่านะครับ สายตรงนี้ต่อเข้ากับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างต่อครบเนี่ยนะครับ การรีเซ็ตไฟนะครับ จะต้องดับลงแบบนี้ การเช็คโหมดนะครับ ตู้นี้จะต้องเป็นตู้ master เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดตัวเครื่องปรับอากาศดูนะครับ ว่าตู้คอยล์ร้อนตัวนี้จะทำงานได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลอง test โดยการเปิดแอร์สักสองตัวนะครับ ในระบบ ครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่คอยล์ร้อนนะครับ ว่าทำงานหรือยังนะครับ โอเคครับ พัดลมคอยล์ร้อนเริ่มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าโหมดดูรอบคอมให้นะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าคอมเพรสเซอร์ได้ติดขึ้นมาหรือยัง ที่โหมด หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ตอนนี้รอบคอมผมอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวเลขคอมผมขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่าการย้าย บอร์ด control นะครับ จากตู้ master มาเป็นตู้ slave นะครับ แล้วก็พอหลังจากเรา reset เรียบร้อยแล้วตู้นี้กลายเป็นตู้ master แทนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนการย้ายนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็บอร์ดที่เสียหายนะครับ ก็ หาอะไรมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ บอร์ดนี้นะครับ